สวัสดีพี่น้อง สวัสดีผู้เข้ามาชมทางช่องยายจื้นแซ่บนัว นี่อีกบรรยากาศหนึ่งตอนยามมื้อแลงยามมื้อแลง มาเกียป่าพี่น้อง เออป่ากำลังใหญ่ป่ากำลังสิใหญ่อยู่สานี่แหละพี่น้องที่ยายจื้นถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งตั้งแต่ตอน อ่าน้ำยังเหลือง อืม เดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ยใส่โซลาร์เซลล์ไหลลงมาอยู่ตลอดเบิดมือเบิดเว้นคันแดดออกเนาะ ตัวใหญ่ก็มีตัวน้อยก็มีพี่น้องจ๋าเบิ่งตู้ล่ะ เบิ่งดูเบิ่งดูพุ่นน่ะปลานิลปลาในปลาตะเพียนปลายี่สก เออแล้วก็ปลา อ่าสวายก็มีพี่น้อง ตัวใหญ่ๆวันหนึ่งขึ้นให้พี่น้องเบิ่งให้เห็นอยู่ เดี๋ยวเสียวพี่ให้พี่น้องได้เบิ่ง เออปลาสวาย เออนั่นเห็นว่าพี่น้องพูนเห็นว่า เบิ่งดูพี่น้องอืม พอดีเอาไว้จะกินตอนเกี่ยวเข่าช่วงหนาเกี่ยวเข่าสิบอยู่ประมาณวังโลสองโลพุ่นละพี่น้อง คือช่วงนี้ป่ายังบ่ทันได้พอโล เออปลายังตัวน้อยอยู่แต่ว่าก็พอกินพูดถึงว่าคันสิกินนะพี่น้องเนาะสาเลิกแล้วพี่น้องน้ำขึ้นหลายกว่าเก่า ตอนนั้นมุมมุมทางนี้อยู่ประมาณสี่เมตรเดี๋ยวนี้ก็อยู่ประมาณหกเมตรพี่น้องห้าหกเมตร อ่าแล้วก็ทั้งข้างฝั่งปูนก็สิ อยู่ประมาณสามเมตรนะอยู่ทางนี้ก็สองเมตรกว่าๆนี่ฝั่งทางนี้ มีหม่องตื้นพี่น้องฝั่งทางนี้ตื้นแล้วก็ฝั่งแก่พุ่นเลิก เพราะว่าแม่โคเพิ่นอ่าจกอยู่ฝั่งนี้เด้ เพิ่นจกอยู่ฝั่งนี้ เพิ่นขวดทางพุ่นทางพีทางพีโกยดินขึ้น มันก็เลยตื้นทางนี้พี่น้อง เกียปลาแล้วก็เลยนั่งเบิ่งสนอกพี่น้องว่ามันโตใหญ่ส่ำใดเดี๋ยวนี้ก็ยิบยับยิบยับอยู่ก็มีพี่น้องซ้อมว่าเส้นได้ก็มีทอเส้นเพียงก็มี อืม อ้าวไม่ใช่จื่นสิไปทำการทำงานมืออื่นมือฮื้อนี่ไปแล้วก็สิได้กลับขึ้นมาซื้อเงียมาให้ใหม่ เออเดี๋ยวนี้ก็เหลือแต่ซุ่มเม็ดใหญ่ เม็ดน้อยปลาน้อยก็กินบ่เบิด กินบ่ทัน เออได้แทะกินรอให้มันเปื่อยสักวัน นี่ขึ้นต่อหน้าเลยพี่น้องอืม ปลาสวาย หรือปลาตะเพียนบุ เห็นตูอยู่นี่ก็สิแม่นปลานิ่นแน่คุณ เริ่มหลายแล้วพี่น้องปลาเริ่มหลายแล้ว เกี่ยวเขาพอดีพี่น้อง เอา พี่น้องป้องไปคันสิมาเยี่ยมยามถามข่าวไม่ยายจื่นก็มาช่วงหน้าเกี่ยวเขาเด้อคันป่าจังสิใหญ่เด้อ ช่วงนี้มันตัวน้อยอยู่อืมพุ่นน่ะยิบยับยิบยับอยู่ เดี๋ยวจักหน่อยช่วง เกี่ยวเขาคือสิใหญ่พอดีมีสามสี่รุ่นพี่น้องป่าอยู่นี่ เพราะว่าช่วงแรกอะ อ่าเอาขึ้นกินแน่แล้ว ก็เหลือนิดหน่อยตัวใหญ่ก็บ่หลาย บาดนี้ก็ ออกแม่แพร่ลูกขึ้นมาก็ทบฝ่ามือ อ่าเดี๋ยวนี้ก็ รุ่นสามก็รุ่นสามรุ่นสี่ก็ท่อเส้นเฟียง อืม แต่ว่าจักสิยั่งบ่ยั่งพี่น้อง เอา ยั่งก็เลี้ยงเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่ามื้อนี้ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนี่ละสาสาแม่ยายจื้นขุดไว้ตั้งแต่ช่วงถมที เฮ็ดหม่องอยู่หม่องเศร้าตะกี้น้ำมันขุ่นพี่น้อง ปลาหยังดำดำ โอ้ปลาตะเพียนตัวดำๆนะ นั่นขึ้นมากินเหยื่อนะ ปลาตะเพียน พุ่นน่ะตัวใหญ่ตัวน้อย ปลาตะเพียน เออ ตะอ่อนซ่อน เอาบาดนี้ นั่น พี่น้องเห็นดำๆเป็นแต่ปลาตะเพียนเด้พี่น้อง อืม ปลายี่สกก็มีปลานิ่นก็มี พุ่นน่ะตัวน้อยๆยิบยับยิบยับ อืม ถ่ายให้พี่น้องในเบิ่ง กับคำบรรยาย ขอโทษขออภัยพี่น้อง นั่งอยู่ขอบสระนี่แหละ บรรยากาศดีดีพี่น้องบรรยากาศ บ่ต้องห่วงเลยฝนตกเช้าใหม่มื้อนี้มื้อนี้ฝนตก เออนั่งอยู่สานั่งอยู่ขอบสระเอาเงียมาให้ปลา พุ่นน่ะ ยิบยับยิบยับอ่อนซ่อนอ่อนซ่อน เอาไก่หน่อยจังน้อยก็สิเกียไก่แล้วพี่น้อง พุ่นน่ะ คอกไก่อันพี่น้องเห็นอยู่นั่นคอกงัวดิพี่น้องงัวกำลังสิเข้าคอกคามแล้ว แต่ว่าคนมื้อแลงได้หยังกินเนาะคือหาซอยกัน ไม่ใช่จืน เดี๋ยวนี้ก็เก็บเหงือกเลยพี่น้อง เก็บเหงือกก็เลยคืออยากหุงข้าวหุงข้าวนี่เราต้อง กับ อาหารที่ นุ่มๆ เป็นป่นบ่ <laughs> เอาปลาไปป่นซะบ่ เอา กินลูกกิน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 เปล่าไง ตัวใหญ่ๆก็ลงเลิกแล้วพี่น้องขึ้นมากินแล้วก็ลงไปนอนข้างล่างอยู่ไทยพุ่นละ ไปบ้านพี่น้องไม่ใช่จืนสิผ้ายาง ยางตัว คำแล้วเด้ว่ามัน ที่ได้ไปเกี่ยไก่สิ นี่มัน แม่บ้านบุแม่บอกไอ้ไปเกี่ย โอ้ยมันมาขอนลมพัดเข้ามาใส่ทั้งข้าง เอาหากินเอาเถอะอยู่น้ำข้าง อืม ปลาตะเพียนต้น ตัวใหญ่อยู่เอาข้าวกินข้าวใหญ่ กับบรรยากาศยามมื้อแลง อึ๊บ <coughs> อะ โอ้ไก่แม่นี่คือบ่ไปอยู่คอกวะ พาลูกนอนตากฝนอีกแล้วมื้อแลงนี่ หาฝนตกมา ลูกน้อยลูกบ่แล่นนำ กับลูกกับหลานเนาะพี่น้องพากันเล่นที่ทงที่ทาพี่ละ เดินกว้างเตะบงเตะบอลกัน โอ้บักเกีย ต้นบักพริกพี่น้องบักพริกกำลังงาม ให้พี่น้อง ได้เบิ่งกับคลิปนี้เลยพี่น้อง คลิปบรรยากาศ หลังจากเกี่ยปลาแล้ว พูดงัว อ้าวนั่งนี่พี่น้อง อัมเบ
แอมเบ
คนเลี้ยงงัวใหญ่ก็งัวพี่น้อง อัมเบพี่น้องเคยเห็นบ่ต้นผักกระเดาสีนี่ ผักกระเดา สีดำ อืม เมียเพิ่นเอามาปลูกไว้ผักขาพี่น้องผักขา บักฮุงกำลังใหญ่คูนบักฮุงโอ้ยไปพาพี่น้องไปเบิ่งบักฮุงกัน พูนพี่น้องเอ้ยเต็มต้น พูน โอ้ ต้นผักขา ปลูก ไว้ปลูกไว้พี่น้องบักพริกกะกำลังสิใหญ่ อันนี้ ใบ ผักกระเดาญี่ปุ่น <laughs> มันหักเท่านึงแล้วนี่ ว่านสิบ่ ใหญ่ภูมิขึ้นมาอีกแล้ว เกิดมากแล้วเนี่ย อัมเบ พี่น้องถามมาว่ามีต้นใดแน่ มีจืนปลูกไว้ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง
เลือดผักกระเดาดำ
ครับผักกระเดาดำกระบี้ นี่ต้นให้ต้นไส้พี่น้องลงดินเมื่อเช้านี่ เดี๋ยวก็ต้นใหญ่ ใหญ่มากก็แถวนี้ก็สิเป็นพุ่ม นั่งคุยกันอยู่นี่แหละเออ หลายอย่างพี่น้องเพี้ยบักฮุ้งอีกโอ้บักฮุ้งเตี้ยซุ่มนี่ นี่ละพี่น้องสิพาย่างเลาะย่างเบิง ให้พี่น้องได้เห็นสำหรับคลิปนี้ พาเบิง ต้นไม้ต้นไหลโอ้บักฮุ้ง อันนี้พี่น้องได้มาจาก ทางจังหวัดร้อยเอ็ดทางเกษตรวิสัย นี่เขาเจ้าว่าต้นอันผักอีตู ผักอีตูใหญ่ว่าซั่น แต่ว่าทางผีเขาเจ้าเอิ้น ต้นอีหลาว่าซั่นว่าดับกินข้าว กำลังเป็นเบี้ยฝนตกมาใส่ ผักอีหลาว่าซั่นว่า มาทางพี่บาดนี้ ไปพี่น้องสิพาเลาะ บ่ทันได้ตัดหญ้าอยู่พี่น้องอยากหกในจังหน่อย นี่อ้าวนี่มานี่มานี่ต้นทุเรียนก็มีเลยพี่น้องอันนี้ได้มาจากด็อก เตอร์เปียกอยู่ทาง อ่าอำเภอโพนทองเมื่อนั้น เพิ่นให้มายายจื้นก็เลยเอามาลงไว้ นี่ต้นทุเรียนได้พี่น้องต้นทุเรียนเอาใหญ่เด้อใหญ่เด้อเบิ่งนึงหันแดด เบิ่งนึงหันแดดมัน ออก กำลังสิโป่งยอดโป่งใบเอาลงมาใส่ดินแล้ว มาทางพี่บ้าน มาทางพี่ ต้นลำไยต้นลำไยพี่น้อง เอาลำไยมาไว้สองต้น ห่วย โอ้บกล้าเข้าใกล้เด้อบาดนี้มีหอดห้างแตน เอ้ยแตนชีม้าตัวนี้ ต้นลำไยต้นที่สองพี่น้อง เอาปุ๋ยหญ้ากับขี้ข้วยผสมกันขี้งัวผสมกันมาใส่ไก่มันเคลียร์ออก อุ้ยห้างแตนพี่น้องห้างแตนห้างแตนห้างแตนเขาใกล้บ่ได้มันสิตอดคือจังคลิปเชียงเพียว บ่เอาบ่เอา นี่ต้นลำไย อันนี้ต้นยังนี่ ต้นอะไร ต้นลิ้นจี่พี่น้อง ต้นลิ้นจี่ เออหมอนต้นลิ้นจี่เปียต้นคา โอ้ย อ่อนซ่อน บ่ทันได้ตัดหญ้าออกพี่น้องมันหกอยู่ อันนี้ต้นละมุดพี่น้องนี่เอาไว้คือกัน ต้นละมุด โอ้ยไก่ก็มาเคลียร์นี่เนาะ ปลูกต้นละมุดต้นม่วงต้นคา ปลูกเบิดเพีย ม่วงอกล่อง เนี่ยอยู่จังซี่แหละพี่น้องอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาคุณน่ะต้นกล้วย ปลูกไว้ อันนั้นอุ้มคุ้มอยู่หันมากระทกโลกเด้อพี่น้องเด้อไม่ใช่จืนเอามาปลูก อยากให้พี่น้องเบิ้งอยากให้พี่น้องเห็นสันดอกก็เลยถ่ายให้พี่น้องเบิ้ง เอ้าต้นอีหยังนี่อันนี้ก็ ว้ายต้นทุเรียนคือกันตัวนี้ ต้นน้อย น่ะเป็นจังสั้นพี่น้อง อึ๊บ อ้าวถือว่าคลิปนี้ให้พี่น้องได้เบิ่งไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ เออต้นอีหยังอันนี้ พูดอ่ะงามให้ มีหอดดาวเรืองมีหอด ออกสามปีบ่เหี่ยว ดาวเรืองดาวเรือง เฮ้ยอมอ อมอ เอาถือว่าคลิปนี้เฮากับเบิ่งกันยาวๆบริเวณอ่าหลังจาก เขี่ยป่าเรียบร้อยแล้วก็พาพี่น้องย่างเลาะเบิ่งต้นไม้ต้นไหล เออ พาพี่น้องเบิ่งป่าแล้วกะ พาพี่น้องย่างเลาะบริเวณกับบรรยากาศยามมื้อแลงแสงแดดอ่อนๆทางช่องยายจื้นแซ่บนัวเอาจังพบพ้อกันเนาะพี่น้องเนาะ เออคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้เฮาจัง มาหาคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งอีกเทื่อสิเป็นคลิปนั้นพี่น้องถ้าค่อยติดตามอ้าวเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกับให้กำลังแรงใจทางน้ำปลาร้า ต้มสุกปรุงรสแซ่บนัวตรายายจื้นสนับสนุนได้พี่น้องเด้อพี่น้องอยากเป็นตัวแทนจำหน่ายหรือว่าอยากเอาไปขายหรือว่าอยากเอาไปกินเอาไปฝากพี่ฝากน้องติดครัวเฮือนก็อย่าลืมน้ำปลาร้าต้มสุกปรุงรสแซ่บนัวโทรมาที่ศูนย์ แปด สอง แปด ห้า ศูนย์ ห้า เจ็ด ห้า เก้า ศูนย์ แปด สอง แปด ห้า ศูนย์ ห้า เจ็ด ห้า เก้าได้พี่น้องเด้อให้กำลังแรงใจ ให้การสนับสนุนให้การอุดหนุนยายจื้นแซ่บนัวนะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ ไปเลยเด้อพี่น้องหาคลิปให้พี่น้องเบิ่งใหม่สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีจ้าบ๊ายบาย